พาชมบรรยากาศของบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติที่สูงและสวยที่สุดในประเทศไทยอะค่ะ บ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติตั้งอยู่ที่อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงรายค่ะ ตรงนี้สร้างขึ้นมาใหม่อะค่ะ จากย้ายมาจากฝั่งตรงข้ามอะค่ะ ตรงนี้ก็เป็นบ่อต้มไข่อะค่ะ นอกจากต้มไข่แล้วรู้สึกว่าเขาจะต้ม หน่อด้วยค่ะ เป็นหน่อต้มโป่งอะค่ะ รสชาติจะ ออก กรอบๆอะค่ะ อร่อยค่ะ หน่อไม้เขาขายมัดละ 20 บาทอะค่ะ ป้าไข่ขายจะได้เจ้า อ๋อ สำหรับไข่ ตะกร้าละ 20 บาทอะค่ะ ที่บ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติจะมีที่สำหรับให้ นักท่องเที่ยวแช่เท้าเยอะมากค่ะ มีหลายจุดอะค่ะ ลุงที่นี่คิดจะได้เจ้า
20 นาที99 บาทครับ
20 นาที99 บาทนะคะ
ครับ
20 นาที99 บาท
ครับ
เมินขนาดเลยลุง20 นาที
คำเดียวนะครับ
ส่วนตรงนี้เป็นบ่อน้ำร้อนธรรมชาติ ของเดิมอะค่ะ ก่อนที่จะย้ายไปอยู่อีกฝั่งตรงข้ามอะค่ะ เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ ไม่ได้เป็นแบบนี้ค่ะ คนก็จะมาเที่ยวที่นี่กันนะคะ ตรงนี้มีบ่อน้ำร้อนอยู่ 3 บ่ออะค่ะ พาชมค่ะ